โอเคนะผมก็สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะผมวันนี้ก็อยู่กับช่องของบังแจ็คเช่นเคยนะ สำหรับช่องนี้นะผมก็จะเป็นช่องเกี่ยวกับการสอนหารายได้ออนไลน์นะครับผม ก็สำหรับเพื่อนๆท่านใดนะผมที่ต้องการอยากมีรายได้เสริมนะผมก็อยากให้กดติดตามช่องของผมแล้วก็กดไลค์คลิปนี้ให้ผมด้วยนะผมอ่ะวันนี้ผมก็มีเว็บนะผมที่จะมาแนะนำเพื่อนๆอีกเช่นเคยนะผมอ่าบอกไว้ก่อนเลยนะผมเว็บนี้เป็นเว็บลงทุนนะผม เพื่อหวังผลกำไรตอบแทนนั่นเองนะผมอ่ะ เพื่อนๆหลายคนนะผมอาจจะคุ้นเคยกับเว็บนะผมที่ชื่อว่า เอ็น เอฟ ไอ เอ็กซ์ นะผมอ่ะเว็บนี้ผมก็จะมารีวิวอีกครั้งหนึ่งนะผมอ่ะเพื่อนๆหลายคนนะผมยังสงสัยยังงงนะผมว่า เว็บนี้นะผมมันจ่ายยังไงมันให้รายได้ยังไงนะผมแล้วมันเติมยังไงนะผมอ่ะวิธีการเติมนะผมเดี๋ยววันนี้ผมจะมาเติมลงทุนให้ดูเลยนะผมอ่ะ สำหรับวิธีการสมัครนะผมก็เพื่อนๆก็กดที่ลิงก์อยู่ใต้คลิปของผมนะผมเดี๋ยวผมจะแปะไว้ให้นะ พอเพื่อนๆนะผมกดลิงก์เข้ามานะผมก็จะเจอหน้าตาแบบนี้นะผมอ่ะ ก่อนอื่นนะผมก็ให้เพื่อนๆใส่เบอร์โทรศัพท์ไปเลยนะผมอ่ะใส่ตรงนี้เลยนะผมอ่ะ แล้วก็ส่งหมายเลข โอ ที พี ไปนะผม ส่วนช่องรหัสยืนยัน โอ ที พี นะผมก็ให้เพื่อนๆรอข้อความนะผมที่มันส่งมานะก็จะมีเลขหกหลักนะผมอ่ะส่งมานะผมก็กรอกลงไปเลยนะผมส่วนช่องรหัสผ่านสองช่องสุดท้ายนะผมใส่เหมือนกันนะผมอ่ะ ส่วนช่องอ่ะที่เป็นรหัสแนะนำนะผมปล่อยไว้เลยนะผมถ้าเพื่อนๆไม่ใส่นะผมก็จะไม่ได้รับเงินโบนัสนั่นเองนะผมมูลค่าประมาณสิบห้าบาทนะผมอ่ะ ตรงนี้ก็อ่ะกดลงทะเบียนไปเลยนะผมหลังจากที่เพื่อนๆนะผมล็อกอินเข้ามาแล้วนะผมก็จะเจอหน้าตาแบบนี้เลยนะผม สำหรับเว็บนี้นะผมก็หลักๆเลยก็คือการชมวิดีโอนั่นเองนะผมอ่ะ สำหรับอ่าโบนัสที่เพื่อนๆสมัครครั้งแรกนะผมก็ให้ไปเอาที่อ่ะการรับชมโฆษณานะผมอ่ะกดไปเลยนะผม อ่ามันก็จะขึ้นมาแบบนี้นะผมแล้วก็ให้เพื่อนๆกดมาที่อ่ะ บัญชีทดลองนะผมอ่ะมันก็จะขึ้นอ่ะเป็นแถบแดงๆนะแต่ของผมกดรับไปแล้วนะผมกดดูไปแล้วครั้งหนึ่งนะผมมันไม่สามารถกดดูอีกได้นะ อ่ามันขึ้นมาแบบนี้สำหรับของเพื่อนๆนะผมก็กดเข้าไปเลยนะผม ตรงเล่นวิดีโอนะผมอ่ะกดเข้าไปนะผมมันก็จะเล่นวิดีโอให้เพื่อนๆดูแล้วก็จะให้เงินมาที่สามสิบเหรียญนะผมอ่ะ ตอนนี้ของผมมันได้รับชมไปหมดแล้วนะผมมันไม่มีของฟรีแล้วนะผม สำหรับสายฟรีนะผมก็สามารถรับชมได้เพียงสองครั้งนะผมครั้งละอ่ะ ประมาณสิบห้าเหรียญนะผมสองครั้งก็คือสามสิบเหรียญนะผมอ่ะ เขาจะเรียกเหรียญเป็น N-Coin นะทุกคนก็สามสิบ N-Coin ก็คือสามสิบบาทนั่นเองนะผมอ่ะส่วนพวกเครื่องพวกนี้นะผมวิดีโอพวกนี้นะผมมันจะดูไม่ได้เราต้องอัปเกรดบัญชีก่อนนะผมอ่ะ อัปเกรดยังไงนะผมก็คือการเติมนั่นเองนะผมการเติมลงทุนนั่นเองนะผมอ่ะลงทุนยังไงนะผมนี่นะผมกดเข้าไปเลยนะผม กดไปที่อัปเกรดนะผมอ่ะ ก็จะมีตั้งแต่ วี ไอ พี หนึ่งนะผมก็คือ N บวกนะผม ตัวบัตร N บวกนะผมอ่ะ วี ไอ พี สอง ก็จะเป็นบัตรสีน้ำตาลนะผม N บวกบวกนะผมอ่ะ วี ไอ พี สาม ก็จะเป็นบัตรเหลืองๆนะ ส่วน วี ไอ พี สี่ ก็จะเป็นบัตรสีอ่ะออกน้ำเงินนะผม สำหรับ วี ไอ พี หนึ่งนะผมเราก็จะได้รับเงินอยู่ที่อ่ะเป็นกำไรนะอยู่ที่ สองพันเจ็ดร้อย บาทนะผมในระยะเวลา สาม เดือน ทุนก็คือ หนึ่งพัน บาทนะผมอ่าอ่านได้จากตรงไหนนะผมให้เพื่อนๆกดมาที่เพิ่มเติมนะ นี่นะผมอ่าสามเดือนเขาจะคืนทุน หนึ่งพัน บาทที่เราลงทุนไปนะผม แต่ว่าในระยะเวลา สาม เดือนเราจะได้ทุกเดือนนะผม เดือนละ เก้าร้อย บาทนั่นเองนะผม รวมๆแล้วนะผมก็คือรายได้ประมาณกำไร สองพันเจ็ดร้อย บาทนะผม รวมกับทุนของเรานะผมก็จะเป็น สามพันเจ็ดร้อย บาทนั่นเองนะผมสำหรับ วี ไอ พี หนึ่งนะสำหรับ วี ไอ พี สองนะผมรายได้ของเราอยู่ที่ หนึ่งหมื่นหกพันสองร้อย บาทนะผม ในระยะเวลา หก เดือนนะครับผม จะได้อยู่ที่เดือนละ สองพันเจ็ดร้อย บาทนะผม อ่า ตรงนี้เราลงทุนไปประมาณอ่า สามพัน บาทนะผม อ่า สามพัน บาท แต่ว่า หก เดือนเขาจะคืนทุน สามพัน บาทให้เรานะ อ่า รายได้ก็อยู่ที่เดือนละ สองพันเจ็ดร้อย บาทนะครับผม สำหรับ วี ไอ พี สามนะผมก็จะได้อ่ารายได้รวมๆนะผมอยู่ที่ หนึ่งแสนแปดพัน บาทนะครับผม อยู่ที่เดือนละ เก้าพัน บาทนั่นเองนะผม เก้าพัน บาทต่อเดือนนะผม อ่า ก็ถือว่าดีอยู่นะทุกคน ก็ทุนที่เราลงไปนะผมก็คือ แปดพัน บาทนั่นเองนะผม อ่า หนึ่งเดือนเราสามารถได้ทุนคืนแล้วนะผม อ่า ที่เราลงไป สำหรับ อ่า เดือนต่อไปนะผม ก็จะได้เป็น อ่า กำไร ถึง สิบสอง เดือนเลยนะผม หนังสือสัญญา อ่า ตรงสีทองนะผม อ่า บัตร N บวกบวกบวกนะผม บัตร N บวกบวกบวกนะผม อ่า ตรงนี้นะผม ผมถือว่าคุ้มเลยนะผม เพราะว่าเราได้กำไรตั้งแต่เดือนแรกเลยนะผม เพราะว่าเราลงทุนไปแค่ แปดพัน บาทนะครับผม อ่า ส่วนหนึ่งเดือนแรกนะผม เราได้อยู่ที่ เก้าพัน บาท แสดงว่าเราได้กำไรมาแล้วนะผม อ่า ส่วนบัตรสุดท้ายนะผมก็คือ วี ไอ พี สี่ นั่นเองนะผม อ่า รายได้อยู่ที่ อ่า หนึ่งหมื่นแปดพัน บาทนะครับผม อ่า ตรงนี้ผมก็ยังไม่รู้นะผมว่าเขายังไม่เปิดหรือยังไงนะผม เพราะว่า อ่า มันไม่ขึ้นรายละเอียดให้ดูนะ ส่วนวิธีการรับรายได้ต่อวันนะผม เราสามารถมาดูวิดีโอได้นะผม อ่า สมมุติว่าผมซื้อ อ่า บัตร N บวกนะผม ก็คือ วี ไอ พี หนึ่ง นั่นเองนะผม อ่า ผมก็จะมากดดูโฆษณานะผม อ่า ตอนนี้นะผมมันยังกดไม่ได้ เดี๋ยวเราไปเติมเงินเพื่ออัปเกรดบัญชีกันเลยนะผม อ่า ผมจะเติมไปที่บัตร N บวกนะผม อ่า ก็กด อ่า ไปเลยนะผม กดเข้าไปนะผม แล้วก็อัปเกรดบัญชีนะครับผม อ่า ก็จะได้อยู่ที่ อ่า เป็นหน้าตาเหมือนเดิมนะผม แล้วก็กดไปที่เลือกนะผม เลือกไปนะผม แล้วก็วิธีการชำระเงินนะผม เรากดไปที่ธนาคาร ติ๊กถูกตรงธนาคารนะผม แล้วก็ฉันอยากลงทะเบียนนะผม กดไปเลยนะ อ่า มันก็จะขึ้นชื่อธนาคารนะผม แล้วก็เลขบัญชีนะผม แล้วก็จำนวนเงินที่เราต้องโอนไปนะผม อ่า ผมจะคัดลอกตรงนี้เลยแล้วกันนะผม คัดลอกนะผม แล้วก็ อ่า ชื่อนะผม แล้วก็ธนาคารจำให้ดีนะผม อ่า เดี๋ยวผมขอไปโอนเงินแป๊บหนึ่งนะผม พอเรานะผมกดชำระเงิน มันก็จะขึ้นมาหน้าตาแบบนี้นะผม อ่า เราสามารถกดคัดลอกลิงก์นะผมอ่ะกดคัดลอกไปเลยนะผมแล้วก็เข้าร่วมกลุ่มได้นะผมอ่ะกลุ่มก็จะเป็นกลุ่มของอ่า วี ไอ พี Nfix นะผมแปดเก้าแปดนะผมอันนี้ผมขอเข้าร่วมกลุ่มแป๊บหนึ่งนะ อ่าเข้าร่วมไปเลยนะผมอ่า เข้าร่วมกลุ่มแล้วแสดงนะผมโอเคนะผมหลังจากที่ผมรอนะผมมาต้องนานนะผมตอนผมเติมเงินมันเป็นเวลาประมาณตีห้าถึงหกโมงนะผมอ่าแต่ว่าตอนนี้นะผมเป็นเวลาสิบโมงนะผมเป็นเวลาของอ่า ทางแอปเขาเปิดทำการนะผมอ่าตัวที่ผมซื้อไปนะผมตัวที่ผมลงทุนไปก็เพิ่งเข้านะผมอ่าเข้ามาก็เป็นตัว N บวกนะผมอ่าเราสามารถกดดูวิดีโอได้เลยนะผมอ่ากดไปเลยนะผม ก็เพื่อนๆนะผมที่อยากลงทุนนะผมผมแนะนำให้ลงทุนตั้งแต่เวลาสิบโมงเป็นต้นไปนะผมสิบโมงเช้าเป็นต้นไปนะอ่าจนถึงประมาณยี่สิบสองนาฬิกานะครับผมอ่า ถ้าท่านผู้ชมนะผมทำเหมือนผมนะผมเติมตอนเวลาประมาณตีห้าถึงหกโมงนะผมมันจะมาเข้าที่สิบโมงนะผมอ่ามันก็จะใช้เวลานานนะครับผมอ่าเพื่อนๆบางคนอาจรอนะผมอาจรอนานเกินไปนะครับผม ส่วนตอนนี้นะผมมันก็ได้เรียบร้อยแล้วนะผมเราก็กดมาดูโฆษณาเลยนะผมกดเข้าไปอีกทีนึงนะผมมันก็จะเล่นโฆษณาให้เรานะผม โอเคนะผมหลังจากที่เรานะผมดูโฆษณาจนจบนะผมเราอย่าเพิ่งออกนะผมให้เรากดไปที่อ่ะ ไลน์ก็ได้นะผมอ่ะกดไปที่ตรงอ่ะรูปไลน์นะผมมันก็จะได้อ่ะเงินสามสิบเด้งขึ้นมาเหมือนเมื่อกี้นะผมอ่ะ ของผมมันเด้งขึ้นมาแล้วนะ สามสิบ N coin นั่นเองนะผมอ่ะตอนนี้นะผมเราก็ได้รับเหรียญเป็นที่เรียบร้อยนะผมแต่ว่าอย่าลืมนะผมให้กดแชร์ไปที่ไลน์นะผมกดไปรูปไลน์นะผมอ่ะ หลังจากนั้นนะผมก็ให้เรามาดูเงินนะผมในหน้าของอ่ะ กดมาที่รูปคนนะผมด้านขวามือนะผมด้านบนนะผม เราก็จะได้เงินนะผมเพิ่มมาอีกสามสิบ N coin นะผมอ่าก็จะเป็นหกสิบ N coin นะผมในกระเป๋าสตางค์ของผมนะส่วนวันนี้ผมรับชมไปแล้วหนึ่งครั้งนะผมอ่ะก็หมดแล้วนะผม ผมจะรับชมได้อีกครั้งก็พรุ่งนี้นะผมในวันพรุ่งนี้เลยนะผมอ่าตอนนี้ผมสามารถรับชมได้วันละหนึ่งคลิปโฆษณาเท่านั้นนะผมสำหรับเพื่อนๆท่านใดนะผมที่อยากลงทุนนะผมผมก็แนะนำเว็บนี้เลยนะผมอ่าลงทุนได้เงินจริงนะผมเดี๋ยวอีกประมาณ สองสาม วันนะผมผมจะมารีวิวการถอนเงินจากแอปนี้ให้ดูนะผมอ่า สำหรับวันนี้ผมผมก็ขอตัวลาท่านผู้ชมไปก่อนนะครับผมเจอกันคลิปหน้าครับผม